บินเที่ยวรอบโลก กันครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีวิธีการ ทำให้ ภาพนะครับ อย่างภาพนี้นะครับเป็น โลกนะครับโลกที่หมุนนะครับ หมุนไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็มี เครื่องบินนะครับ ที่บินอยู่ บนท้องฟ้านะครับแล้วก็โลกก็หมุนไปนะครับมีสถานที่ต่างๆจากภาพนิ่งให้หมุนแบบนี้นะครับ มีวิธีการ นี่ครับ มีวิธีการทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไป เรียนรู้กันเลยนะครับ อันดับแรกครับเราเปิด Canva ขึ้นมานะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ไปที่ วิดีโอครับ ไปที่วิดีโอ จากนั้นเราก็มาเลือก วิดีโอนี่นะครับ ตรงนี้นะครับ 1920 คูณ 1080 พิกเซลนี่นะครับ คลิกนะครับ เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วครับ อันดับแรกนะครับเราไปที่ Element นะครับหรือองค์ประกอบ นะครับ คลิกแล้วก็ ไปพิมพ์ ค้นหา คำว่า Earth นะครับ Earth แปลว่าโลกนะครับ Enter เข้าไปครับ จากนั้นเราก็มาที่กราฟิกนะครับ เราก็เลือก โลกนะครับ รูปโลกเอาสัก อันนึงนะครับ สมมุติว่า เอา ตัวนี้แล้วกันครับ นี่นะครับ เราก็ เอาวางไว้ตรงกลางนี่เลยนะครับ จากนั้นครับ เรากลับมาที่ Element นะครับ แล้วเราก็มาพิมพ์ค้นหาว่า Landmark ครับ เรามาพิมพ์ค้นหาว่า Landmark ครับ Landmark ครับ แล้วก็ Enter ครับ มาที่กราฟิก แล้วเราก็เลือกนะครับ สถานที่นะครับ เป็นรูปภาพสถานที่ต่างๆนะครับ อย่างเช่น เอา นี่ นาฬิกา หอนาฬิกา ครับเราก็ปรับขนาดย่อลงครับ ย่อขนาดลงให้ ตามต้องการนะครับ เอาเริ่มวางตรงนี้ก่อนนะครับ จากนั้นครับคลิกขวา ไปที่ layer แล้วก็เอาลงไป ล่างสุด ครับ ก็ให้โลกบังนะครับบังอยู่ครับ ต่อมาครับ เอาเป็น หอไอเฟลแล้วกันนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็หมุนครับ เราก็เอามา วาง ครับ เราจะปรับขนาดลงหน่อยก็ได้ครับ นี่นะครับ ก็มาวางให้อยู่ตรงกลางนะครับ มันจะมีเส้นนะครับ ให้เราเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ จากนั้นก็คลิกขวา ที่ layer เอาไปล่างสุดครับ ต่อไปครับหาอีก เราจะเอา สมมุติเอาตัวนี้ครับ ขอเปลี่ยนภาพแล้วกันนะครับเป็นภาพผมคิดว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เอาภาพนี้แล้วกันนะครับดู สมจริงดีเสมือนจริงครับ แล้วก็หมุนครับ หมุนแล้วก็เอามา วางครับ คลิกขวา ย้ายลงไปล่างสุดนะครับ ต่อไป หาภาพอีกครับ ภาพไหนดี เอา หอเอน เมืองพิซซ่าเป็นไงหอเอนพิซซ่าครับ เอากลับ หัวเลยครับ ใหญ่ไปก็ย่อลงครับ นี่ครับประมาณนี้แล้วกันครับ คลิกขวา เอาย้ายลงไปล่างสุด ครับ ถ้าจะ เพิ่มอีกก็ได้นะครับก็เพิ่มตรงนี้นะครับ เพิ่มระหว่างกลางครับเพิ่มนะครับ ก็ได้ ในที่นี้ขออนุญาต สาธิต 4 ด้านนี้แล้วกันนะครับ เมื่อได้แล้วครับ เราก็ คลิกเมาส์ลากครับคลุมหมดเลยครับ เพื่อที่จะ รวมกลุ่มครับคลิกรวมกลุ่มครับ โอเคได้เรียบร้อย จากนั้นครับ เรามาที่ องค์ประกอบ นะครับ แล้ว เราก็ไป สร้าง พื้นหลังสักหน่อยครับ เราก็พิมพ์ว่า blue sky ด้วยกันครับ ท้องฟ้า ครับ สีฟ้าที่กราฟิก blue sky blue sky สมมติเราตัวนี้แล้วกันคลิกครับ blue sky คลิกขวา กำหนดรูปภาพเป็น background เอาไปเป็น background เลยครับ นี่ครับ จากนั้น อันนี้เราก็ ขยายออกนะครับ เราไปเอา เครื่องบินแล้วกันนะครับเอาเครื่องบินมาบิน อยู่เหนือ โลกนะครับ เราก็พิมพ์ว่า plane enter graphic ครับ เอาเครื่องบิน ลำไหนก็ได้ครับนะสมมติเราลำนี้ เอา ดูอีกก่อนครับ เผื่อมี หรือจะลำนี้ เครื่องบินลำนี้ครับ บินเดี่ยวมาเลยครับ ย่อลงนะครับนี่ครับเครื่องบินนะครับ จากนั้นครับเรา มาคลิกที่ ลูกโลกนะครับโลกที่เรา รวมกลุ่มไว้แล้วครับ เราให้เคลื่อนไหว นะครับมาที่เคลื่อนไหว แล้วไปเลือกหมุนครับ หมุนแบบนี้ครับ นี่นะครับหมุน หมุนกลับลองดูเนี่ยนะครับ หมุนไปหมุนกลับนะครับ ความเร็วก็เอาประมาณนี้แหละนะครับ เสร็จแล้วครับเครื่องบินนี่ครับเราก็ ขยาย ให้ใหญ่ๆเลยนะครับ เอาลงมาข้างล่าง ขยายครับ เอาลงมาสักประมาณนี้แล้วกัน นะครับขยายเอาอีกก็ได้ นี่ครับ จากนั้นครับมาที่เครื่องบินครับเครื่องบินของเราคลิกคือเครื่องบินนะครับ เราจะให้เครื่องบินนี้ ก็ร่อน นะครับ อยู่กับที่ ซึ่ง ก็อาจจะ มีลมมีอะไรบ้างนะครับก็อาจจะโคลงเคลงอาจจะแกว่งนะครับ เราก็เครื่องบินนะครับคลิกที่เครื่องบินแล้วเราก็มาที่แกว่งครับแกว่งตัวนี้ครับ นี่เครื่องบินให้แกว่งนะครับ แกว่งขึ้นลงขึ้นลงครับ จากนั้นครับ เราก็ มาที่ Element เหมือนเดิมครับ เอาให้มี เมฆแล้วกันก้อนเมฆนะครับ เราก็พิมพ์ข้าวนะครับ Enter Graphic ก้อนเมฆครับ ที่พื้นหลังนะครับฉากหลังเราก็มีก้อนเมฆอยู่แล้วนะครับเราก็ เอาก้อนเมฆมาเสริมเข้าไปอีกครับ สมมุติว่าเอาก้อนนี้แล้วกัน นะครับเราก็ย่อลงนะครับ เพื่อให้เกิดความเคลื่อนไหวนะครับภาพเคลื่อนไหวนะครับ จากนั้นครับมาที่ เคลื่อนไหวครับ ก้อนเมฆครับเรามาสร้าง animation นะครับ คลิกสร้าง animation ครับเรากดชิปค้างไว้ก็ได้นะครับ แล้วเราก็ลากก้อนเมฆไปครับเพื่อให้ อันนี้เป็นเส้นตรงนะครับ แล้วก็หยุดตรงนี้แล้วกันนะครับ ก้อนเมฆค่อนข้างที่จะไปเร็วนะครับ เราก็มาที่ต้นฉบับเอาเรียบเลยกันครับ อ๋อเร็วอีกมาที่คงที่ ประมาณนี้ นะครับ โอเค ได้แล้ว เรา ยืดออกสักหน่อย เราจะให้เล่นนานๆหน่อยนะครับ แล้วแต่เราชอบนะครับ สมมติว่าจะเอาสัก 15 วินาที จากนั้นก็ ไปเอาเสียงดนตรีนะครับเสียงเพลงเข้ามาประกอบนะครับ ในที่นี้ผมมีเสียงดนตรีอยู่แล้วนะครับ ดนตรีอะคูสติกนะครับที่ผมสร้างไว้นะครับ ก็ คลิกเข้ามาครับ เรียบร้อยแล้วครับลองเล่นดูครับ เรียบร้อยครับ เราจะเพิ่มก้อนเมฆอะไรก็ได้นะครับจะเพิ่มไปกี่ก้อนก็แล้วแต่นะครับตามสะดวกนะครับเราจะมีนกบินก็ได้นะครับ นี่นะครับเป็นการ บินรอบโลกนะครับบินรอบโลก จากนั้นเราก็ตั้งชื่อนะครับ คลิกตั้งชื่อครับ สมมุติว่า บิน รอบโลกเลยนะครับ ตั้งชื่อ เสร็จแล้วก็มาที่แชร์ ดาวน์โหลดครับคลิกดาวน์โหลด เป็น วิดีโอ MP4 นี่แหละนะครับ เราก็มาปรับคุณภาพให้คุณภาพสูงไปเลยครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็ คลิก ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปวิดีโอนะครับ การ บินรอบโลกนะครับ ที่สร้างจาก Canva นะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะ ถูกใจนะครับ แล้วก็ สามารถนำเอาไปประยุกต์ใช้ไปปรับใช้เราอาจจะใช้สถานที่อื่นก็ได้นะครับ ที่นอกเหนือจากนี้ก็ได้ ถ้าเรามีรูปภาพมีอะไรเราก็สามารถที่จะนำเอาไป ทำนะครับเป็นคลิปวิดีโอ แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ก็ได้ แนะนำ อย่างอื่นก็ได้นะครับเอาไปเป็นสื่อการเรียนการสอน นะครับก็ได้เช่นกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ